เออพี่เอกก็ร้องเพลงเปิดคลิปเลย
เออดีไหมดีไหม
เออก็ดีนะ
ตึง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 
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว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 ไม่ใช่
ตึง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  ตึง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 
แล้วแล้ว
พี่พร้อมให้ทุกคนเห็นชุดพี่แล้ววะ ถึงเวลาที่คนไม่เอาไหน
อะไรวะเนี่ย
ได้ทำพี่หัวใจ
โคตร
มันมีชุดนี้ด้วยเหรอวะพี่เอก
ดูกล้ามขาดิ
แน่นมากอ่ะ
แต่มันไม่ใช่ชุดของผู้หญิงเหรอ
ถ้าเจมยิงใครไม่ได้ตายก่อนเจมจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนไม่เอาไหนนะเว้ย
อ่า
ไม่เป็นไรพี่อย่างน้อยได้ทำเพื่อหัวใจสักครั้ง
เจมโดดด้วยว่ะเอาเว้ย
เอาเว้ย
เดี๋ยวผมเลือกให้
อีกแล้วเหรอ
ผม
ได้เลย
เจมส์
รู้ตำแหน่งดีๆแล้วตอนนี้เห็นหน้าผาข้างหน้าไหม
เพราะเรา
เราจะไปทำไมเจมส์พุ่งด้วย
เห็น เจมส์
เจมไม่กดพุ่งเลยอะ
นี่ หมู่บ้านข้างหน้านี่แหละ
ไหนวะ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
มึงรีบก็หมู่บ้านเลยมีสองตึกเนี่ย
รถเยอะหรือเปล่า
พี่ผมยังมีแค่ปืนพกเลยผมต้องไปฟาร์มต่อ
พี่เอก
AK ผมอยากได้ AK จัง
ว่าไงครับ ชุดเต็มไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่มีกระสุนเลย
เต็มมากครับ
AK
ผมประทับใจเสื้อผ้าพี่เอกจัง
สไนแล้วกัน
พี่บอกเลยพี่ ได้ชุดนี้มานานแล้วพี่เอามาใส่เฉพาะงานนี้โดยเฉพาะว่ะ
โอ้
งานไม่ใหญ่พี่ไม่ใส่นะเว้ย
ยอดนี่เป็นงานเปิดตัวแรงของเราถูกไหม
งานใหญ่จริงอันนี้
ใช่
ใหญ่มากเป็นลำเลยเมื่อกี้
ใครมีกระสุนในนี่มั้งกระสุน AK
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยชิบหายเดี๋ยวระวังระวังระวัง
เอ้ยอะไรอ่ะ
ที่ไหนที่ไหน
ระวัง พี่โดนพี่โดนพี่โดน
นู่นนู่น
ผมมา
ตรง
ที่ไหนอะ
ซ้ายซ้าย
หันหน้าไปตรงสภาหันหน้าไปตรงสภา
สะพานสะพาน
สภาสภา
บานตะบาน
สะพาน
สภาสภา
โอ้ผมโดน
สภาคือที่ไหนวะ
นั่นระวังนะ
กรรมการน้ำแข็งอยู่ NE เนี่ย
อ๋อใกล้ๆเลย
หายแล้ว
ล้ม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 ไม่ล้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเอาล้มเลยคุณล้มคุณล้ม
โอ้ย
ล้มแล้วล้มแล้วที่ยิงเจมล้มแล้ว
สวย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 
มีอีก สองตัวสองตัวชาร์จพี่เต้สองตัวชาร์จ
เดี๋ยวไม่มันมีมากกว่านั้น
มีคนวิ่งมาหาเจมมีคนวิ่งมาหาเจม
พี่เอกข้างหน้าพี่มี
บนเดินบนเดิน
ไอ้ผมออกมาปุ๊บผม
ไม่
เขาไอวอเขาไอวอ
ตายเลย เฮ้ยเดี๋ยวมาชุบกูโอ้กูตายเลยเฮ้ยมันรู้
เรากลางยังไงพี่เอกเรากลางไงอ่ะ
แป๊บนึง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 
กูแล้ว
พี่กลางไอวอลได้ด้วยเหรอ
อุ้ยหลังเข้า
มาแล้ว
หลังเข้าหลังเข้า
มาเต็มมาเต็มบอกเลยมาเต็ม
ไอ้ตัวล้มไอ้ตัวล้มแล้วตัว
หลังเข้า เฮ้ย
ยิงไอ้รถยิงไอ้รถยิงไอ้รถ
ต้นไม้ต้นเดียวที่แอบมาสองคนเลยล่ะ
เอาว่า
ไปแล้วได้ทำเพื่อห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบก่อนชุบก่อนั
วใจ
เดี๋ยวมีคนมามีคน
พี่เอกทำไมเขามีเยอะจังอะ
จบท่อนฮุกนี่มึงตายเลยล่ะ
อันนี้คือคนไม่เอาไหนเกมแรก4 นาทีวะ
ไป
13เต็ม14
เราตกฝนไป เฮ้ยพีระพวย
เอาว่ามิสเตอร์เหยินว่ะ
เอ้ยผมเป็นหัวตี้เหรอเราไปที่นี่ดีกว่าค่อยๆฟาร์ม
ไปไหนน้องพี
อ่ะเดี๋ยวผมยังไม่ได้กดลงเลยอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
โอ้ลงอย่างไว
ทำไมถึงมาเองอะ
เดี๋ยวขวา
ไปแล้วไปแล้ว
บนค่ายทหารเห็นเปล่าฮะใช่ค่าย
โห
เอาค่าย
ของ
ทหารตรงนั้น
ทหารเหรอ
เยอะแน่ๆของเยอะแน่ๆ
ไม่มีคนด้วยที่สำคัญ
เยอะแน่ๆบอกเลยเยอะจัด
จำเอาละครับจังหวะนี้
ไปก่อนจังหวะนี้ครับ โดดเข้าตึกไปแล้วโดดยังไงวะเนี่ย
เออได้กระเป๋ามาหนึ่งใบว่ะเฮ้ย
ผมไม่ค่อยอยากหันไปดูพี่เดินผ่านเลยว่ะพี่
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ใจคอไม่ดีเลยเวลาพี่วิ่งมา ตรงนี้
ไปไปไป
เออโดนยิงโดน
มาแฟด
อุ้ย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 
ยิงโดนยิง
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลอกหลอกหลอกจริงด้วย
โดนยิงโดนยิง
ลงมาหลังบ้านอ้อมมาหลังบ้านอ้อมมาหลังบ้าน
ไปพี่เต้เร็วเร็ว let's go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 
อ้อมมา หลังบ้าน
ขอตำแหน่งขอทราบตำแหน่งครับ
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ในบ้านในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ใน in the building in the building
ในบ้านเลยใน บ้านเลย
ในบ้านใน บ้าน
on the second floor on the
บ้านนี้ใช่ ไหม
ชาร์จชาร์จ
second floor
บ้านที่กู
ใช่
ชาร์จ
อยู่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ชาร์จชาร์จชาร์จ
on the third floor
ไปเร็ว เอ้ยระเบิดเถิกเชิงระเบิดระเบิดระเบิด
ปาระเบิดเหรอ
เดี๋ยว
ใช่เขาปาระเบิดมา
เขาอยู่ชั้นบนเขาอยู่
ระวังระวัง
เขาอยู่ชั้น
ชั้นบน
ระวัง
สอง
อยู่ข้างบนอ่ะ
On the third floor on the
เฮ้ยระวัง
ชาร์จ
third floor
ระวัง
Stop it. Get some help.
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ระวังเขา
โอ้ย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 
สวย
เจ็บมากเจ็บมาก
โอ้ย
สวยมากสวยมาก
โอ้ยล้มล้ม
แตก
ช่วยด้วย
โอเคโอเค
เออ
พี่ช่วยผม
โอเค
ยิงซ้ำ
ด้วย
ได้หมดได้หมดไว้ได้หมดพวกเราได้หมดได้หมด
ซ้ำ ไป
สวยสวย
ได้หมด
รูด
สวยรู้เลยรู้เลยรู้เลย
ไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อรู้ก่อนรู้ก่อนโอเคแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รีบไหลไหลต่อเลยไหลต่อไหลต่อเลย
อ่ะ ยังอยู่พี่ยังมีอยู่
ไหลต่อเลย
ทุบไงวะ
ยังอยู่
เราต้องค่อยๆสอนแนวอาจจะมีคนมา
เพื่อนเขาต้องอยู่แถวๆนี้
แก้แค้นเราอะ
เจียวเขาจะเห็นนกพี่มันที่บินอยู่ฟินิกซ์พี่อะ
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นได้ยังไงตัวเบลอ
ที่ให้มันแอบไปแล้วนะ
มันบินต่ำเหรอ
มีใครเห็นพี่อะวะ
พี่เอก มองมาตั้งแต่จุงไหนกูฮุกยังเห็น
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
พี่เอกอย่างเนียน
เรายังไม่เข้าวงอ่ะ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่อยู่ในค่ายอยู่ในค่ายอยู่ในตึกใหญ่ตึกใหญ่ค่ายที่เราออก
ค่ายไหนค่ายไหน
ตึกไหน
มาตะกี้อยู่ในตึกใหญ่หน้าต่างพี่เอกหน้าต่างซ้ายตะกี้เขาอยู่
ใช่เหรอ
ตึกใหญ่นู่น
ใช่
ค่ายไหนค่ายที่เราออกมาเหรอ
ข้างหน้าเหรอตึกใหญ่ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วขวาขวาขวาลงมาแล้วลงมาแล้ว
นั่นออกขวาแล้ววิ่งขวาแล้วไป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 
เจอหน้าพี่เหรอ
ได้ทำเพื่อ
ไหนน้องพี่ ไหนอะ
ถึงเวลาแล้วว่ามันถึงเวลา
อุ้ย เนี่ยแถวเนี้ยเอ้ยบน
โอ้ยโอ้ยโดนยิง
โอ๊ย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 
ข้างบนข้างบน
บนหอเลยเหรอ
บนหอบนหอบนหอ
ข้างบนหอคอย
พี่ชาร์จยิงสะกดไว้พี่ชาร์จพี่ชาร์จยิงสะกดไว้
ผมยิงสะกดอยู่
ยิงสะกดไว้ครับยิงสะกดไว้ครับ
ยิงอยู่ครับ
ยิงสะกดไว้ครับทุกคนยิงสะกดไว้ครับ
ยิงสะกดไว้ ยิงอยู่ครับ
ไอหอนี้เหรอพี่เอก
ยิงอยู่เจ็บมาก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 ๆเจ็บมากๆ
เออยิงสะกดไว้ครับ เจ็บจัดเจ็บจัดบอกเลยว่าเจ็บจัด
เจ็บมากเจ็บมาก
ซ้ำ
สวย
อย่ามาอย่ามา
เอาว่ะ ทำงานเป็นทีมว่ะพี่
เดี๋ยว มันไม่มีของเลยเหรอ
มี
มีคนยิงเรามีคนยิงเราเดี๋ยวมีคนยิง
อยู่ในเลนโซนโอ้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 
แต่ข้างบนแต่ข้างบน
เรา
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนหยิบหน่อยหยิบหน่อยใครก็ได้หยิบหน่อย
แตกน็อก
ผมยิบอยู่ยิบอยู่
ล้มหมดแล้วล้มหมดแล้วเหลือน้องพีคนเดียวเหลือน้องพีคนเดียว
หยิบหน่อยน้องพีหยิบหน่อย
ผมดึงอยู่ผมดึงพี่เอก
ห่วยครับ
ผมยิงเขาน็อกแล้วผมยิงเขาน็อก
เจมส์อย่ามารูทของได้ไหม
ผมไปซ้ำพี่ผมไปซ้ำ
ไอของมันมีของด้วยเหรอวะ
ยิงสะกดอยู่ยิงสะกดอยู่
ไปอย่างไกลไปอย่างไกลบอกเลยไปน้องพี่ระวัง
เขาหนีไปทางไหนวะ
หลังกล้องเหรอหลังกล้องเขียวอ่ะ
หลังเนินหลังเนินหลังเนิน
ระวังระวัง
ผมน็อก
โอ้ย
เฮ้ยเขาก็เจ็บเขา
ไหนวะ
เดี๋ยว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 
ก็เจ็บเขาก็เจ็บ
เครื่องอยู่
เดี๋ยว
เขาก็เจ็บ
ไกลเครื่องอยู่ไกลเครื่องอยู่ไกล
ใจเย็นใจเย็นกำลังไปกำลังไป
ไม่บนหัวผม
ไม่นะ
เดี๋ยว
เจมเยอะหลายที่เลยหลายที่เลย
โอ้ทุก
เขาชาร์จเราพี่เอกเขาชาร์จมาแล้วพี่เอกเขาชาร์จมาแล้ว
หลัง ทุกทิศทุกทิศพี่เอกทุกทิศ
สวยสวย
ทุกทิศทั่วไทย
ทุกทิศจริงก็ไทย
ทุกทิศเลยทั่วไทย
เพียงฝากด้วยผมฝากด้วยครับ
ใส่เต็มบอกเลยใส่เต็ม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาอยู่ตรงศพผมพี่หลัง marker ผม marker เนี่ย
พี่เอกเห็นขาเขาไหมล่ะ
ขวาพี่เอกเนี่ย
ใครวะน่ะ
เอ้ากูยิงใครวะเนี่ย
เจม
ยิงผมด้วย
ไม่ต้องเล่นกูบอกเลยมึงไม่ต้องเล่น
<laughs> ดูชุด
ผมเบอร์ 085
<laughs> ชุดอย่างแน่น
มีอีก3คนน่ะพี่เอกผมบอกเลย อ้าวเขาไม่เห็นพี่เหรอ
นี่เขาไม่เห็นพี่เหรอ
โห
เฮ้ยเอาอุ้ยเดี๋ยว
โคตรแรงปืนอะไรวะเนี่ย
headshot headshot
เอาว่ะพี่เอกว่ะ
เอามาดิครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ถึงเวลาแล้วพี่เอก
หลัง
เขาตาย
เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้แล้วถึกอะไรขนาดนั้นน่ะ
พี่หลังเข้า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  ผมว่ามันน่าจะชาร์จอะ
โอ้โหพี่เอกเดี๋ยว
<laughs> เหมือนเดิมเลยอ่ะ
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเราที่สอง
เราสังหารไป2
ใช่เหรอ เดือดมากมันจะจัด
โหที่เราได้มาที่7นะถือว่าเป็นการ กระเถิบมาที่ก้าวกระโดด
เอาว่ะ
พี่เอกเอาว่ะเรา
เราสามคนอีกแล้วว่ะ
เต้
3คนอีกแล้วโอ้โหเนี่ย
ที่จริงเจมว่าคนที่สี่แหละแต่ว่ามันไม่ขึ้นไง
ใช
อ๋อ่
ใช่ใช่
ชาร์จมัน
เออ
ใช่
สิ้นสุด
แต่พี่เจมแต้มเท่าไหร่นะแต้มเท่าไหร่ผมอยาก
คนที่สาม
72
รู้ โอ้โห
กูว่าไม่ใช่ที่สี่ละ
พี่เอก
กูเจอแล้วคนไม่เอาไหนเนี่ย
พี่เจมขอร้องละแฟชั่น
คาลาฮาริ
แมตช์จัดอันดับว่ะ
เวลา 13 นาฬิกา
ทำไมผมไม่เคยได้เป็นแบบว่ากัปตันทีมเลยอะ
เพราะว่าเต้แบบ ลงไปก็ตายคนแรกไง
<laughs> พี่เอก อันนี้เรือ
เฮ้ยเรืออับ
เนี่ย
อยาก
ปางว่ะ
เออ
ลงเรือจัง
ใช่ผมอยากมาดูเรือนี่แหละประเด็นผมอะ
เอาแว
เอาเว้
่มาดู
ไปสี่บ้าน
ยน้องดีดูเรือ
เรือ
ด้านซ้าย
เว้ย
ดูเรือเดล
เอาเว้ยมีคนลงกับเราไหม
ู เอาวะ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 
เอาเว้ย
เออ
<laughs> ใครหนาวอีกแล้ววะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไม่มีคนลงกับเรา
วี
เฮ้ย
อ่ะพี่เรา
ได้ไอ้ปืนกระสุนเยอะเลยมีคนน้ำอีกอ้าวเจมส์เอ้ยเจมส์คนมาน่ะ
ลูกซองว่ะ ที่คน
เจมส์คนกูนึกว่าเจมส์ชิบหายเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ฆ่ามันโลแล้ว
เออ
ที่ไหนอะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
มันจุกมันจุก
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ป้า
พี่เอกซ้ายมือข้างบน
ยิงอยู่โหมันลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ผมยิงไม่โดน
อยู่ไหนกันว่าไหนมีคนจริงวะเนี่ย
มันเถื่อนมันเถื่อนมันเถื่อน
เฮ้ยไหนบอกโลเจม
โลยิงลูกซองไปนัดนึงอะ
มี
ตายหนึ่งมันชื่อว่าไอ้เจ้าบ้า
ยังไง
<laughs> ไอ้เจ้าป้าไอ้เต้าบ้า
ไอ้เจ้าบ้าคุณนะเนี่ย
หนุกจังยิงคนที่ไม่มีปืนนี่โคตรหนุก
เจมเป็นคนยังไงเนี่ยคงขี้แกล้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แลกระยะกันเลยแหละ
เฮ้ยอะไรวะน้าเดี๋ยว
ไหน
ไหนอ่ะหูไกลจัด
เอา โหดูดิ
เดี๋ยวเราพี่เอกยิงหัวเลยเหรอ
เฮ้ยนัดเดียวเลยเหรอ
เขาสู้พี่ว่ะโหพี่เกือบสู้ไม่ได้
ผมกำลังไปผมกำลังไป
เอาว่ะ sniper rifle ว่ะ
เขาแค่ล้มอ่ะพี่
แม่เจ้า
รอพี่ด้วย
คือระยะเมื่อกี้คือแบบว่าถ้าเขายิงมาแล้วพี่ไม่รอดอ่ะ
พี่ยิงยังไงอ่ะ
เอาว่า
โห
ดีนะเขาไม่ยิง
อ้าว
เขา
เขา AFK อยู่
<laughs> มันยังไงวะพี่
เขาอยู่อ่ะ
พี่
เอก
เขา AFK
อ๋อ
เราก็นึกว่าพี่เซียน
โห
เฮ้ยหน้าผม300 300กำลังจะข้ามน้ำ
เจอ เฮ้ย104บอกเลยเจ็บปวด
เจมข้างหน้าเราพี่เจม
บอกเลยว่าเจ็บปวด
ผมชาร์จผมชาร์จผมชาร์จ
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยเต้ในน้ำชาร์จในน้ำหน่อย
ล้ม
เต้ชาร์จในน้ำเต้ชาร์จใน
ใช่เหรอ
คนหนึ่ง
น้ำพี่ยิงทะลุมันเจ็บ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 เจ็บเจ็บเจ็บ
แตกแตกแตก
สวย
พี่ยิงทะลุ
แตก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 
สวยมากสวยมาก
แตกไป
เฮ้ยผมยิงแบบแม่นมากแบบง้งๆไม่โดนอะไรสักครั้ง
โอ
พี่เขาน็อกเพื่อนเขาอยู่ไหน
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยเพื่อนเขา
เฮ้ยช่วยพี่เจมส์ช่วยพี่เจมส์
หลังเข้า
จากตรงไหนเจมส์จากตรงไหน
เร็วเร็วเร็ว
หลังเข้าทิศ E ไม่มันอยู่หลังต้นไม้อ่ะ
อ๋อเห็นแล้วหลังต้นไม้พี่ต้นไม้ตรงพี่เลยขวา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 พี่เจ็บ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 
ได้เลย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 
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
โอเคโอเคพี่เอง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 
หน้าพี่เอกเลยหน้าพี่เอกเลยไอวอ สวยเจ็บมากเจ็บมากมาก
เอ
สวย
สวยพี่
เฮ้ยสุดยอด
ข่าวไหมพี่เขาข่าวไหม
อย่างไงครับ
ว่ะ
เรามันสุดยอดเฮ้ยหน้าผมพี่
อย่างไงล่ะครับ เอาแว ไหนไหนไหน
RW ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ผมตาฝาด มีตัวเดียว
เฮ้ยคนหรือเปล่าเต้ใช่ NW 300
เอ้าใช่เหรอพี่
NW 300ไหนอะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ผมก็ว่าแล้วสรุปผมไม่ได้ตาฝาด
ลงไป
ใช่หลังคาหลังคา
ใช่
ลงไปลงไปอยู่ ไกลมากเลยนะ
On my way on my way on my way on my way สัน
เขาเจ็บพี่เขาเจ็บ
สวยสวยเลยสวยเลยเออ
เขาเจ็บมากเขาเจ็บเขาล้ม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 อยู่บนบ้าน
บ้านหลังไหนนะ
บ้านใกล้บ้านใกล้ซ้ายหน้าซ้ายใกล้ๆ
โอ้ย
เฮ้ยนู่นเพื่อนเขาอยู่ฝั่งนู้น
ผม ที่ไหนที่ไหนทิศ
2 2 4 2 4
โอเค
ตึกสองชั้น
พี่ผมเข้ามาซาร์ผมเข้ามาซาร์นะผมเข้า
สองชั้นเล็กสองชั้นเล็ก
สองชั้นทุกตึกเลย
มาซาร์ ข้างบนตายแล้วพี่
ลงเอ้ยโอ้โหโคตรสวย มีใครปาระเบิดลงมาวะอยู่ไหนอะ
เฮ้ยหน้าผมหน้าผม ข้างล่างนะพี่
เจอ
หลังกำแพงล่าง
พี่
ใช่ใช่ใช่
เอกข้างหน้าพี่เอก
เจอ
ผมปาบิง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 
เฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาให้ตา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 ย
พี่เอก ตรงไหนตรงไหน
กลับไปกลับไป
เอาให้ตายอยู่ตรงพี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 ่เอาให้ตายเอาให้ตาย
เขาเจ็บแล้วเขาเจ็บแล้ว
ฮะ
เร็ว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 
E14
เขาเจ็บแล้วเขาเจ็บแล้วพี่
ลุยเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาให้ตาย
เออลูกสองลูกสอง
ยิงอย่างเยอะ
พี่ดึงผมหน่อย
เต้ไปชูน้องพีด้วยเต้ไปชูน้องพีเต้ไป้ชูน้องพีเร็ว
ได พี่เอก
พวกนี้ต้องโดนลูกซองอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีใกล้ๆนะ
อีกเหรอ
ใช่
มียากันไหมเนี่ย
มีอยู่มี
ไม่รู้ เฮ้ยเหลือแค่14คนเท่านั้น
คนนะมีคนข้างหน้า195 195หลังหิน
รู้เรื่องพี่
195ในบ้านบ้านเขียวบ้านเขียว
รับทราบ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหผมมีปืนสลิงเขามีปืน
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาขึ้นเนินไปได้อย่างไรเขาขึ้นเนินไปได้อย่างไร
โหนสลิงโหนสลิง โหนสลิง110 108 เจ็บมากเจ็บมาก
เขาไอวอลเขาไอวอลเขาไอวอล
เจ็บมากตรงไอ้วอตรงไอ้วอ
บนเนินบนเนิน
ตรงไอ้วอ
ยิงไอวอลอยู่ไอวอลจะแตกแล้วเฮ้ยเขาสลิงขึ้นไปใหม่
โอ้ระเบิดพี่เจมส์ระวังพี่
อุ้ยเต็มเต็ม
เขาสลิงขึ้นไปใหม่เขาเจ็บ เฮ้ยเขามีปืนสลิงขึ้นไป
เจ็บมากเจ็บมาก เราโหนในนี้ขึ้นกัน
ไหนหรอพี่
เนี่ยเราไปได้เลย
ขึ้นไม่ได้วะ
เนี่ย
ได้
นี่
โอเคผมพร้อม
กดที่ใช้
เราไม่ได้โดน
ผมพร้อม
ดักหลังตึก
พร้อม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 ไม่น่ามีข้างบนอ่ะ
1 2 3 เว้ย พี่เอกเดี๋ยวผมมาแล้ว
ไป
พี่
นี่ของซ้ำ
มาเพื่อนหน่อย
ไป โดนสอยไหมเนี่ย
สวย เช็คขวาให้
เออ
เขาอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมี
งัว
ใกล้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 
ยังไง เจอ
ดาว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 
อุ๊ย
พี่เอาวะ
ล้มแล้วล้มแล้ว
เพื่อนอยู่ไหนวะ
หลังไอวอลเหรอหลังไอ
ใช่ใช่หลัง
เพื่อน
วอลเหรอ
ไอวอลครับหลังไอวอล
มาแน่ รอเพื่อนโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวข้าง
ล้มนะแค่ล้ม
อยู่ไหน
บนนู้นบนนู้นบนนู้น
พี่
บนกว่าเราบนกว่าเรา
ใกล้เหรอ
ผมชุบให้ผมชุบให้
มีไอ้บอลป่ะไอ้บอลให้หน่อยไอ้บอลให้หน่อย
บนหัวเราเลย
ตัวไอวอลตายไปยังวะที่ผมยิงล้มไป
ข้างบนได้ไงเจมส์
บนหัวแล้ว
ยัง
อุ้ยตก
เฮ้ยเขาตกไปเขาตกไป
ตายแล้วน่ะตาย
เอ้ยเขาไม่ตาย
เจมส์ไม่ตายไม่ตาย
ทำไมผมก้มยิงเขาไม่ได้
ตาย เฮ้ยตัวผมตายตัวผมตายที่ผมน็อกไปอ่ะ
แต่วงมาแต่วงมา
วงมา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 ไม่อย่าเพิ่ง
พี่เอกแนะนำหน่อยพี่เอกแนะนำหน่อย
วงมาวงมา
วิ่งเข้าวงวิ่งเข้า
นั่นไง
วงเขาวงก่อน
วง
วิ่งไปวิ่งไป
ว้า
วิ่งไปขึ้นสลิงวิ่งไปสลิงวิ่งไปสลิงสลิงฝั่งนู้นทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
นี่หรอนี่หรอนี่หรอพี่
สลิงนี่อะไรไม่ใช่ไม่ใช่เต้ไปอีกไปอีกอีก
เฮ้ยตัวพี่หลังเข้าหลังเข้าวิ่งเป็นเพื่อนเลย
ทันแล้ววะ
โอ้โห พี่
ยิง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 มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ยิงมัน เฮ้ยเขาน็อกวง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 แล้ว
วงเอ้ยกูก็น็อกวง
ไม่นะ
เต้หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนเต้หิวก่อน
ฮิวก่อน ฮิวก่อน
ตายวงกันหมดเลย
พี่เอกทำไมผมฮิวเป็นแบบป้าๆอย่างงี้อ่ะ
เออ
แก้ซึม ชื่อว่าแก้ซึม
<laughs>
เฮ้ยนี่กล้าเนี่ย
ไอ้ก้าขอร้อง
โอ้ยกล้า
อะไรวะเนี่ย
ฮ่า ตายวง
อย่างน้อยพวกเราคนไม่เอาไหนวะก็ได้ทำเพื่ออะไรวะ
ได้ทำตามหัวใจปะ
ทำเพื่อเสียงของหัวใจ
เอาวะหัวใจ และตกแต่งท็อปปิ้งด้วยโรยเกลือ
พี่เอก ไอ้ที่ไปหยิบไปเมื่อกี้เป็นเกลือจริงๆใช่ไหม
เกลือเกลือ
เกลือนะโอเค
ไม่ใช่สังคัง
<laughs> ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับชมคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณมากฮะ